ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
วันมะรืนนี้แล้วนะครับมะรืนนี้แล้วนะครับท่านจะได้พบกับครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกทัพบุกเซ็นทรัลหาดใหญ่ครับลานโปรโมชั่นชั้น1ครับ
22 มิถุนายนคือมะรืนนี้ถึง 2 กรกฎาคมคุณผู้ชม ของเด็ดของดีของดังทั่วประเทศไทยเราไปที่หาดใหญ่อะไรมันต้องใหญ่กว่าเดิมมันต้องใหม่และอร่อยมากกว่าเดิม
อันนี้สำคัญมากๆเราตั้งใจจริงๆเลยนะครับและครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งที่แล้วที่เราไป
ครับ
1 มากกว่า 2 ใหม่กว่าและ 3 เรากำลังพูดถึงเรื่องราวของแกสโตรโนมีเรากำลังพูดถึงเรื่องราวของ
ครับ
เมืองหาดใหญ่เรากำลังพูดถึงเรื่องราวของสงขลาเรากำลังพูดถึงเรื่องราวของว่า ท่านจะได้เห็นศักยภาพจริงๆของตัวหาดใหญ่และสงขลาและทำไมท่านต้องมาเที่ยวไอ้งานเขาเรียกงานกระจอกง่อยนี้คืองาน อาหารแค่นี้แล้วมาพูดอะไรกันขนาดนี้
อาหาร
อันนี้แหละฮะที่ผมพูดได้จริงๆ เพราะเมืองเมืองนี้เป็นเมืองที่เหมาะสมจริงๆกับคำว่าแกสโตรโนมี
ครับ
ครับ
เป็นเมืองที่เหมาะสมกับการที่เป็นทั้งวัตถุดิบวิธีการปรุงและการปรุงสำเร็จที่นี่ครบถ้วนจริงๆเราเอาเรื่องราวดีๆแบบนี้นำเสนอท่านด้วยให้ท่านเห็นด้วยว่าวิธีการปรุงทำยังไงวิธีการใช้วัตถุดิบใช้อย่างไรโดยนำเรื่องราวของเมืองสงขลาเมืองหาดใหญ่นำเสนอเอาตัวอย่างง่ายๆปลากระพง
ใช่ครับ ครับ
สามน้ำ
สามน้ำซึ่งได้
ครับ
GI
ครับ
ได้ GI นี่ยากมากนะครับ
เพราะว่ามันมีที่มันอาหารเฉพาะถิ่นที่เดียว
ที่เดียว เฉพาะถิ่นที่เดียวฮะ มันเป็นเฉพาะถิ่นที่เดียวแต่เขามีปลากระพงสามน้ำวันเดียวมาคุยกันวันที่ไปเจอกันในงานแต่ท่านอย่าพลาดนะครับมะรืนนี้แล้ววันที่
ครับ
22 นี้เซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งกับครัวคุณต๋อยยกทัพครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ของเรา
ครับ
ครับ
และที่แน่ๆวันนี้ในรายการของเราตรงนี้เราก็มีเรื่องราวเด็ดๆดีๆของคนที่เรารักมาก
รักแล้วบอกเลยนะว่า
เป็นคนที่
ยิ่งใหญ่จริงนะ
สำหรับผมเขายิ่งใหญ่สำหรับผมเขายิ่งใหญ่ผู้ชายคนนี้ยิ่งใหญ่จริงผมรู้จักเขามานานมากแล้วนานจริงๆฮะนานก่อนที่ผมจะมีครัวคุณต๋อยด้วยซ้ำก่อนที่ผมจะทำครัวคุณต๋อย อร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จึงจะไปกันที่
พุทธมณฑลสาย
พุทธมณฑลสาย
สาย
สี่
4
4ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบ ถ้ามาจากถนนบรมราชชนนีนะครับพอเลี้ยวเข้าพุทธมณฑลสาย4ไปปุ๊บก็จะเห็นร้านนี้อยู่ด้านซ้ายมือเลยครับหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับ ร้านนี้เปิดขายมากว่า50 ปีแล้วนะครับนายเงี๊ยบหรือคุณสมชาติสาลีพัฒนาเป็นต้นตำรับเจ้าของสูตรจากความที่ชอบกินครับทำให้ต้องศึกษาหาวิธีทำจนได้สูตรของลูกชิ้นปลาสูตรนี้ครับเมนูที่ร้านนะครับเขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรเด็ดเลยนะครับเกาเหลารวมลูกชิ้นรวมน้ำจิ้มซีฟู้ดหนังปลาทอดน้ำพริกเผาส่วนเมนูที่ห้ามพลาดเลยนะครับนั่นก็คือเส้นปลาต้มยำหมูสับมะนาวและเส้นปลาเย็นตาโฟที่อัดแน่นไปด้วยเครื่องเขาแบบจุกๆเลยครับเคล็ดลับนะครับทำลูกชิ้นปลาเองทั้งหมดเลยนะฮะใส่ใจรายละเอียดครับต้องตีด้วยความชำนาญลูกชิ้นเนี่ยจึงจะเด้งแล้วก็ไม่คาวเลยนะฮะวัตถุดิบเนี่ยต้องเป๊ะเลยนะครับเพราะชั่งตวงแล้วก็วัดทุกขั้นตอนใช้ถั่วงอกแบบไร้สารนะครับเพราะที่ร้านปลูกเองกับมือ รางวัลมิชลิน3ปีซ้อนการันตีเลยครับที่สำคัญนะครับลูกค้าที่อายุ 85 ปีนะครับเพียงแค่แสดงบัตรประชาชนกินฟรีเลยนะครับปัจจุบันนี้ครับคุณกรณ์ซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยก็มาช่วยต่อยอดนะครับจากก๋วยเตี๋ยวก็ยังทำเป็นร้านกาแฟอีกด้วยไปชิมที่ต่างประเทศเลยครับทดลองปลูกแล้วก็คั่วเองจนได้สูตรมาปรับใช้กับที่ร้านถ้าไปต้องลองนะครับกาแฟนายเงี๊ยบสูตรเฉพาะเลยครับทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งกาแฟร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบพุทธมณฑลสาย 4ปัจจุบันมี2สาขานะครับบางขุนนนท์แล้วก็พุทธมณฑลเปิด 7:30 นถึง 5:30 นวันนี้เต็มโต๊ะในรายการเลยครับ
นี่ แล้วไม่ใช่เต็มโต๊ะ ของมาเองไม่ได้คุณผู้ชม
ครับ
นายเงี๊ยบ ให้เกียรติและกรุณานำอาหารมาให้เราและนั่งอยู่ในสตูนี่ครับ
นี่เลยครับนี่ฮะ
ทั้งคุณพ่อคุณลูกเลย
ผมบอกให้นะคุณภูมิใจได้กับคนสองคนนี้จริงๆก่อนนี้ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กผมไม่ได้พูดเล่นท่านผู้ชมแล้ววันแรกที่มันมาบอกว่ามันจะทำกาแฟผมยังขำเลยว่าพ่อขาย
ในเงี๊ยบบอกคุณกรณ์
จริงๆถามดูดิถามครับพี่เงียบดูเดือด ก็พ่อทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีๆมันจะมาทำกาแฟมันเรื่องอะไรมันจะบ้าเปล่าวะ
ลูกทำกับแม่
ฮะ
มันไม่บ้านะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ ใครคิดแบบนี้ได้ ไอ้หมอนี่มันไปจนทะลุแล้วนะท่านผู้ชม
อร่อยมากอันนี้เป็นกาแฟลำไย
กาแฟลำไย ผมไม่ได้พูดเล่นนะท่านไปลองของเขานะต่อไปเขาจะรัก ถ้าเขาไม่เลิกนะไม่ทิ้งเขาจะดังระดับโลก
จริงครับมา
เขาทำกาแฟลำไยทำ
เนี่ยต้ม
คั่วเอง
กาแฟน้ำส้มแล้วก็
ผันมานี่มา
ทำทุกอย่างได้แบบว่าตั้งใจและอร่อยมากๆและก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องพูด
เป็นกาแฟลูกพีช
เป็นร้านเดียวนะครับท่านผู้ชมที่ผมบอกได้เลยว่าเสมอต้นเสมอปลายที่สุดตั้งแต่กินมานะครับทุกๆครั้งที่ไปร้านเขาไม่มีคำว่าไม่อร่อยนะครับ
ไม่มีผิดหวังคุณผู้ชม
อร่อยมากอร่อยมากนี่คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบนะครับสาขาวันนี้คือพุทธมณฑลสาย 4นะครับก็มีอยู่2สาขา มีทั้งบางขุนนนท์
คุณทำงานต่อไปเรื่อยๆคุณทำไปเลยครับ
ทำเลยพี่อ้อทำเลย แล้วคุณผู้ชม
อร่อยมาก
ก่อนเข้ารายการหนูยังบอกนะว่ากับอา หนังปลาไม่สั่งไม่ได้ร้านนี้
นี่ฮะ ถ้าท่านมาไม่ใช่ท่านมาผมว่าไม่มีใครไม่สั่ง
อร่อยมาก
เจ้าแรกๆของประเทศไทยนะครับที่ทำแบบนี้
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็จิ้มกับ
น้ำพริกเผา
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 แล้วก็มีลวกจิ้มนะนี่ลวกจิ้มลวกจิ้มลวกจิ้ม
อย่าลืมนะครับนี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานายเงี๊ยบนะครับพุทธมณฑลสาย4นะครับก็มี2สาขาเปิด 7:30 นถึง 5:30 นครับแต่ท่านใดที่อยู่หาดใหญ่อยู่จังหวัดสงขลาหรืออยู่ภาคใต้ใกล้เคียงนะครับหรือพี่น้องชาวมาเลเซียนะครับเรียนเชิญนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพของเราครับบุกเซ็นทรัลหาดใหญ่ครับลานโปรโมชั่นชั้น1ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนนะครับจัดยาวไปจนถึง 2 กรกฎาคมเลยนะครับวัตถุดิบทั้งหมดไปที่นั่นเลยครับ
หาดใหญ่ครับสงขลาครับ มะรืนนี้เจอกัน
ครับ
แต่คนที่อยู่พุทธมณฑลหรืออยู่สายนี้หรือไม่อยู่ก็ตามไปร้านเขา ไปหานายเงียบครับไปหาผู้ชายคนนี้ผู้ชายที่คุณภาพสุดๆและดูเด็กโชคดีแค่ไหนมีลูกได้แบบนี้มาอีก
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
ไม่น่าเชื่อจริงๆนะฮะ พี่เงียบพี่โชคดีจริงๆโชคดีจริงๆได้ลูกแบบนี้เฮ้ยก่อน เกาะพ่อนี่ดีแล้วลูกอย่าไปเกาะอย่างอื่นเกาะไว้เลยลูกเกาะให้
ครับประกบประกบประกบ
เฮ้ย มันไม่ได้ประกบมันอยู่อย่างนี้กับพ่อมันอย่างนี้ตลอดเลยตลอดแม่ยิ้มนะก่อนยิ้ม หลานผมเองครับหลานผมเองครับพักตัวนี้สักครู่หนึ่งพบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
ข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับ
ของเขาอร่อยจริงๆครับ
อร่อยได้ใจจริงๆเลยนะฮะมันเป็นความสุดยอดจริงๆนะครับ
ดีมากเลย
เขาใส่ใจทุกรายละเอียด
คือคุณปรุงไว้แล้ว
ครับผม
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
มา ครัวคุณต๋อย